นะครับ ทีนี้ไอ้สองรูปนี้มันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายไปได้ยังไงอ่ะลองมาดูนะลูก ลูกมาดูนะลูก สังเกตเส้นขนานคู่นี้ก่อน สองเส้นนี้ขนานกันนะ โดนเส้นนี้ตัดผ่าน มุมแย้งโตเท่ากันครับ มุมนี้มันแย้งกับมุมนี้ครับ งั้นมุมคู่นี้จะเท่ากันนะครับ นะ ซึ่งตอนนี้ เราให้มุมนี้เป็นมุมหนึ่งมุมหนึ่งหนึ่งขีดใช่ไหมครับดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งขีดไปด้วยครับ นะ มาจากมุมแย้งโตเท่ากันนะครับ เนี่ย ฉะนั้นมุมนี้จะเป็นมุมหนึ่งขีดไปด้วย มาจากมุมแย้งโตเท่ากันนะครับ มุมแย้งเหมือนกันลูก สังเกตเส้นคู่ขนานคู่นี้บ้าง เส้นสองลูกศร โดนเส้นนี้ตัดผ่าน นะครับ เออ มุมนี้ก็จะแย้งกับมุมนี้ เห็นนะ ก็คือมุมแบบสองชั้นครับ นะ มุมนี้จะเป็นมุมสองชั้นไปด้วย มุมแย้งเหมือนกันครับ มีมุมเท่ากันสองคู่ละ มุมคู่ที่สามก็ต้องเท่ากันก็เลยเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ